สวัสดีครับผมบอสตันตมีล้อซิ่งนะฮะวันนี้มี ล้อดีๆเพิ่งมาลงสดๆร้อนๆเลยครับ จัดโปรซะหน่อย นี่ ห้ารูร้อยสิบสี่ครับแปดล้อแปดเก้า ออฟเซ็ตบวกสามห้ามีสองสีให้ลูกค้าเลือกนะ มีสีบรอนซ์แล้วก็สี black chrome หรอวะน่าจะใช่แหละเป็น BBS-LM นี่ครับ สวยๆ กิ๊บกิ๊บ งามๆ สวยแบบนี้ หืมเดี๋ยวเพิ่งคิดไปไกลนะฮะว่าราคาจะแรง ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเท่านั้น ดูดิ ถูกเกิน รีบเลยนะฮะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ ห้า แปด รีบหน่อยนะฮะ สินค้ามีจำนวนจำกัด นะ ซื้อหน่อยนะ ซื้อหน่อยเถอะ ขอร้อง มีแค่สองชุดเท่านั้นนะครับ รีบเลยนะครับ แย่งเข้ามาเลย เดี๋ยวส่วนรายละเอียดเดี๋ยวผมจะลงรูปไว้ในคอมเมนต์ให้นะครับ ไปแล้ว
So I can watch that back. H D slow mo.